อย่างเงี้ยฮะ มาไม่เคยเห็นไงผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยฮะไม่เคยเห็นเหรอ ฮะ
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง คุณเลือกอยู่เฉยๆ
เรื่องของผัวเมียคนอื่นไม่เกี่ยว พูดไม่รู้เรื่องไงฮะ ฟังว่าไหมฟังไหม
อย่านิ่งเฉยต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
คุณเลือกเข้าไปช่วย
ไม่กลับกูไม่รู้เรื่องไงฮะกลับไปกลับ กลับมาเชิญจัดได้ไอ้
เป็นไรมากไหม ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ร่วมกันต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
สวัสดีครับ เพิ่งกลับเรียนเหรอ เด็กเรียนด้วยให้ไปส่งไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง คุณเลือกอยู่เฉยๆ
ชอบใจพี่มากเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวถึงบ้านพี่แล้วนะไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ นะ ไปเห็นนะ
ไม่ไป
ไม่มีอะไรคนรู้จักกัน
ไม่ไป
ไป
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไป
อย่านิ่งเฉยต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
คุณเลือกเข้าไปช่วย
เรียนอะไรอะไปติวกับ
มีอะไรหรอป้า
นี่ทำอะไรกันอ่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
รังแกผู้หญิงได้ไงเนี่ย
มันสังคมด้วยแจ้งตำรวจดีไหมลงไปเลยครับ ลงไป ลงไปเลยครับ
ไปเร็วดิเฮ้ยเร็วเร็ว
เป็นไรบ้างหนู
ขอบคุณค่ะ
ร่วมกันต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้